เทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการประชุมชี้แจง ซักซ้อมความเข้าใจ บทบาทเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อครั้งที่ 1 ประจำปี 2563 ค่ะ
ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่สอด เขตเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้ นายธีรยุทธฉันติกุลรองนายกเทศมนตรีนครแม่สอดและนายเฉลิมเกียรติ ปัญญาสว่างผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมการประชุมชี้แจงซักซ้อม ความเข้าใจบทบาทเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อครั้งที่ 1 ประจำปี 2563 โดยนายชัยพฤกษ์เชียนทันรักษ์นายอำเภอแม่สอดมอบหมายให้ นายสราวุธทางดินปลัดอาวุโส เป็นประธานในที่ประชุม และมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบล เจ้าหน้าที่สาธารณสุขส่วนท้องที่และส่วนท้องถิ่น เข้าร่วมการประชุมอย่างพร้อมเพรียง ระเบียบวาระการประชุมประกอบไปด้วย ประธานแจ้งให้ที่ประชุมรับทราบ ถึงเรื่องการบริหารจัดการสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 เรื่องการแต่งตั้งคณะทำงานคัดกรอง แยกกัก กักกัน คุมไว้สังเกตอาการ โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19 ของอำเภอแม่สอด เรื่องเพื่อทราบถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เรื่องการดำเนินการควบคุมป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่อำเภอแม่สอด เรื่องมาตรการควบคุมป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 คำแนะนำการปฏิบัติเมื่อมีผู้ที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ ที่เป็นเขตโรคติดต่ออันตรายและเป็นพื้นที่ระบาดอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ การบังคับใช้กฎหมายตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อพุทธศักราช 2558 เรื่องเพื่อพิจารณาและเรื่องอื่นๆ